ราชาก็คือราชาผู้
ไม่ใช่ราชาเงินผ่อนเออผมสวัสดีครับช่างคูณราชาเจ้าข้างวันนี้เต็มระบบ
เนี่ย สุดยอด บังไม่ได้มา
ผมบอกบังไหนจะมาก็ฝากไปให้บังทั้งคู่อ่ะเออบังนั้นมาบังนี้มาสรุปแล้วโดนทั้งคู่หลบไม่โดนเออ
อืม <laughs>
บังแล้วบังอีกก็โดนเหมือนเดิม
เขาอยู่กันตรงนู้นเนี่ยสองบูธติดกันเนี่ย
ชอบ อ๋อ
เขานั่งวางแผนกันอยู่ใต้ต้นยูคานั่งปรึกษากันอยู่
เหรอ ประมาณว่า
จะเอายังไงกับราชาดีราชามีแผนอะไรก่อน
แบบว่าเราก็อ่อยๆอยู่ยังไม่เอาจริง
โอ้
เรายังไม่เปิดก๊อกเรามีทีเด็ด
เขาขิงมาในวิดีโอ
ผมจะบอกว่าห้ากงห้าเก้าอะไรผมก็เคยห้าเก้า
อ่า อ่า
แต่บางคนก็บอกห้าเก้านั่นตอนซ้อม
อ่า
ของจริงมันต้องดูตอนแสดงเราก็มีไม้เด็ดมารองรับเพราะเมื่อกี้นี้ปรับเปลี่ยนเซตรอแล้ว
ตอนแข่งจะงัดเขา อ่า ครับ ลอยแล้ว
มีทีเด็ด
แต่ก่อนอื่นเราขอตอบคำถามอาจารย์แหบบางใหญ่
โอ้โห
นี่ก็สุดยอดปรมาจารย์เลยนะงัดรถออกมา
เพื่องานนี้โดยเฉพาะเสือเหนือเสือใต้เจ้าป่าเจ้าเขามาหมดบางลีมิเทียนนะแหบบางใหญ่เอช
ไป
บี วาย หางยาว
อ่าแล้วอีกทีมหนึ่งนี่ที่ว่าอยู่ข้างๆไหม
ก็ ใหม่บางแค
เขาทำสถิติอยู่ระดับต้นๆเลยนะ
ใช่ใช่ไม่รู้
สิบสามคันด้วยกันน่ะ
ยังไม่รู้เลยนะ
สิบสามคันเขาบอกผมแล้วว่าสิบสองคันเนี่ยรอถล่มราชากันเพราะว่าสวัสดีครับวันนี้ลุงเอกอยู่กันที่บูธของเต้าหู้แปดเลี้ยว
ถ้า
ที่สุดของโอเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าการสะบัดของ OKD
กำลัง กำลังตามหาอยู่เลย
Left เอส ดี
ไม่ต้องไม่ต้องใช้งานดูพี่ใช้งานจริงเลย
ให้ใช้งานจริงเลยอ่ะ
ใช่
ตัวนี้เนี่ยเป็นการสะบัดของ OKD ที่เขาทำออกมาปรับระดับได้ฮู้ลองปรับดูก่อน
โอ้โหใช้ได้
อ่า ใครที่แบบว่ากำลังหากันสะบัดไปใส่อยู่นะรถพวกเองที่วิ่งประมาณสองร้อยกว่าเนี่ยอันนี้บอกเลยนะต้องซื้อไปใส่เดี๋ยวเองเอากันสะบัดของ OKD ไปลองใส่คันนู้นด้วยนะเพื่อความ safety นะน้องๆ
นี่เลยเขาเรียกว่าใช้งานจริง
เราเคยคุยไว้ว่าถ้าเราทำ เค อาร์ เมื่อไหร่เนี่ยบังลีมเอ่ยสลาตันเอ่ยใครที่ทำ
อ๋อ
เค อาร์ อยู่อะ
เดือดร้อน
เดือดร้อนเพราะอะไร
ขนาดแดดร้อยยี่สิบห้าผมยังขนาดนี้แล้วบล็อกเครื่องอย่างนี้มาร้อยห้าสิบตั้งแต่กำเนิด
อือ
เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์
อื
มันจะรุนแรงขนาดไหนเขาย่อมรู้ดีถ้าอย่างนี้คันเดียวก็ถือว่ารับมือได้ขนาดอย่างนี้ยังยันห้าสิบ
อ ครับ
ห้าสิบ
อ่า
สามสิบ เจ็ดสิบ
อ่า
ถ้าเจออย่างนี้ไปนะผมบอกคำเดียวไม่มีราคา
อ่า
เออ
วันนี้เนี่ยเป้าหมายหลักเลยว่าจะปะทะใครก่อน
เอาแบบคนอายุน้อยๆก่อนเออน่าจะเป็น
อ่า
เอช บี วายเออ
ตัวเดียวอายุน้อยเหรอ
เออเอาน้องๆก่อนเอาน้อง
อืม
เอช บี วาย ก่อนเออเอาให้สะดุ้งก่อน
อืม พูดเองนะ
เขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดูตีปลาหน้าใสเออถ้าเราไปทำแบบสลาตันมันก็น้องๆอ่ะ
โอ้โห อ่า อย่างนั้น
เออฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนมันก็เหมือนไปทำน้องรังแกน้องรังแกพี่เลยดีกว่าพี่แหบ
อ่า ต้อง
เอช บี วาย ผมบอกไว้ก่อนนะ เค อาร์ Open นะไม่ใช่
โอ้
Open เออผมบอกไว้ก่อน